แมวแมวแมวกินข้าวแล้วไปเที่ยวใส่ แมวบอกก็ไปหนองคายแมวบอกก็ไปหนองคายจะชวนมาไปเที่ยวเมียงจันทน์จะชวนมาไปเที่ยวเวียงจันทน์
เมียงเวียงจันทน์ เอาล่ะลองให้พี่ยังฟังยังรอดูเอา แมวเลย
แมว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 เขาแล้วจะไปเที่ยวไหน แมวบอกจะไปหนองคายแมวบอกจะไปหนองคายจะชวนหมาไปเที่ยวเมืองเวียงจันทร์จะชวนหมาไปเที่ยวเมืองเวียงจันทร์
จำได้ตัวน้องบอก
จำได้
ถ้าจำไม่ได้ก็
พี่น้องครับ เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์เป็นกำลัง เตรียมไม้เตรียมยังให้นักร้องดังนะครับนักร้อง คาดว่าสิดังเด้ คาดว่าสิดังครูยักษ์เอียรอดกับงานเพลงซิงเกิลใหม่ครับซิงเกิลแรก <laughs> นั่นคือเพลงแมวพาเที่ยว สติให้มั่น นึกถึง พ่อครูพ่อพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ พ่อครู เทพเจ้า แห่งวงการบันเทิง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิ พุทธังมหาปสิทธิเมธัมมังมหาปสิทธิเมสังฆังมหาปสิทธิเม โอมพระพิฆเนศายะนะมะโอมพระพิฆเนศายะนะมะ
แมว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 กินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวไทย แมวบอกก็ไปหนองคายแมวบอกก็ไปหนองคายจะชวนมาไปเที่ยวเวียงจันทน์ชวนมาไปเที่ยวเวียงจันทน์
บอก
แมวแมวกินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวใส่ แมวบอกก็ไปหนองคายแมวบอกก็ไปหนองคายชวนมาไปเที่ยวเวียงจันทน์ชวนมาไปเที่ยวเมืองจันทน์
พี่น้องครับตอนนี้ก็ อาจารย์ <laughs> สำเร็จเพิ่นก็ พยายามจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆครับ มันเปลี่ยนไปเห็นแล้วมันไปที่หนึ่งอีก ลองคิด ลองมึง
แมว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 กินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวใส่ แมวบอกก็ไปหนองคาย แมวบอกก็ไปหนองคายจะชวนหมาไปเที่ยวเวียงจันทน์ชวนหมาไปเที่ยวเวียงจันทน์
นี่คือกว่าหมู่เว้ยคือแล้วถือกี้แล้วอะนะ
อย่างนี้แล้ว
นี่ละบางนี้ละ
เที่ยวเมืองเวียงจันทน์จะชวนหมาไปเที่ยวเมืองเวียงจันทน์เด้อ เอาที่นี่เอาเสียงเก่าเด้อ เอาตั้งใจ
แมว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 กินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวใส่ แมวบอกก็ไปหนองคายแมวบอกก็ไปหนองคายจะชวนมาไปเที่ยวเวียงจันทน์ชวนมาไปเที่ยวเวียงจันทน์
เอาเมียงน้ำไหมจะชวนหมาไปเที่ยวเมืองเวียงจันทน์
ชวนมาไปเที่ยวเมียงจันทน์
เออนั่นละมองกูสิเอาอ่ะ
มีเมืองนำเด้อ
เอาให้มันมีเมียงเวียงจันทน์เด้อ เอา
เอาไปเรื่อย
ไป
แมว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 กินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวใส่ แมวบอกก็ไปหนองคายแมวบอกก็ไปเมืองคายชวนมาไปเที่ยวเมียงจันทน์ชวนมาไปเที่ยวเมียงจันทน์
เออ